เตรียมความพร้อมสอบ RT ความสามารถทางด้านการอ่าน การอ่านข้อความ ชุดที่สอง สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านข้อความกันนะจ๊ะ เราจะอ่านไปพร้อมๆกันสองรอบ รอบที่สาม ให้เพื่อนๆฝึกอ่านด้วยตนเอง อ่านไปพร้อมกับพวกเรากันเลย เช้าวันนี้เป็นวันหยุด น้อยหน่าตื่นแต่เช้า ไปเก็บไข่ไก่มาให้แม่ทำกับข้าว แม่บอกว่าจะทำไข่พะโล้ที่น้อยหน่าชอบกิน น้อยหน่าดีใจที่จะได้กินไข่พะโล้ รอบที่สอง เช้าวันนี้เป็นวันหยุด น้อยหน่าตื่นแต่เช้า ไปเก็บไข่ไก่มาให้แม่ทำกับข้าว แม่บอกว่าจะทำไข่พะโล้ที่น้อยหน่าชอบกิน น้อยหน่าดีใจที่จะได้กินไข่พะโล้ รอบที่สาม เพื่อนๆฝึกอ่านเองนะจ๊ะตั้งใจอ่านกันทุกคนเลย เราจะสอบผ่าน RT ให้มีคะแนนดีเยี่ยมไปด้วยกัน